มาครับทุกคนวันนี้มาเล่นไหมครับ อี พี สามกันดีกว่า ใช่ ไม่มีเพื่อนผมเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าง ถ้าอยากให้เวลาตรงนั้นจริงๆก็อาจจะต้องเสาร์อาทิตย์จริงๆก็ดูผมเล่นคนเดียวไปก่อน ไม่หรอกดูไม่มาเถอะดูได้เหมือนกัน ผู้ติดตามไม่มีให้ดูแค่นั้นแหละ ไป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  แล้วปรับปรุงปั๊มมาต่อ บอกอู้ยแหลกโอ้ แหลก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  แหลกครับคุณผมแหลกเฮ้ยเฮ้ย รอแป๊บรอแป๊บ ให้พาผมมอนผมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผม ไปเช็คกันนี้แป๊บใจเย็นๆแป๊บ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  เนาะเราเช็คกันนี้แป๊บ โอเคกลับมาแล้วทุกคนเอามามามาต่อต่อต่อ มา เดี๋ยววันนี้ว่าน่าจะปรับปรุงปั๊มน้อยให้ใหญ่กว่าเดิม โอ้แอบไม่รอดแล้วแต่ว่ามีเยอะมากนะทุกคน โอ้ แม่งพังพอดีเลย อะเอ่ม ช่างมันเถอะ ตรงนี้ หนึ่งสองสามตรง นี้ ตรงนี้ เฮ้เฮ้ ทุกคน เปล่าเรียกเฉย ใช่ไม่มีเพื่อนผมเล่นไม่สนุกเลยแต่ไม่เป็นไรดูผมเล่นคนเดียวไปก่อนโอ้แม่งตวัดหน้าเลยทุกคน ผมก็เล่นให้ดูนะยังไงล่ะทุกคน ดูเล่นไปเถอะ โอ้ ผมไม่ค่อยพูดมากเจ็บคอ พอดีว่าเพิ่งทำกันบ้านเสร็จอ่ะมันจริงๆเนี่ยจะอัดต้องนานเลยครับทุกคน แต่ว่า เพิ่งทำกันบ้านเสร็จนะนะ นั่นแหละ งั้นเล่นให้ดูนานกว่านี้อีก วันนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน เนาะ เนาะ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 ดู ทุกคนไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยหน่อยได้ไหมอ่ะช่อง YouTube ผมแม่งเน่าแอป TikTok อีก โอ้ยแป๊บนึงคุณขันหลัง แป๊บนึง โอเคมาต่อ ปุ๊บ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 ตรงนี้ แปะปูก ปูก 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 ปลูกเข้าไป ปลูก ต้นไม้จงโตขึ้นมา จงโตขึ้นมา ทุกคนจริงๆแล้วมันต้องปลูกแบบมันสวยๆไปแล้วนะ แต่รักความสวยงามไงทุกคน ปลูกแม่งไปเลย ปลูกกูแม่งไปเลยรักความสวยงามทุกคน นะ แค่นั้นแหละ รักความสวยงาม เพื่ออะไรก็ไม่รู้พื้นที่ยังมีแบบจำกัดอยู่ อีสัตว์ ช่างแม่ง ไอ้ไก่เวน ใช่ไหมไก่ พวกนี้เสียงเกมหรอไหม ไปไปไปทุกคนเดี๋ยวผมไปปรับเสียงเกมก่อน แต่ทุกคนไม่ได้ยินอีกปรับเสียงเกมเร่งมาก่อน โอ้ไปไป ไม่ยินนะทุกคน โอเคเสียงดีขึ้นแหละ นี่นี่นี่ ตัดมาต่อแล้วทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนทำฟาร์มไม้ยาวๆ เบื่อใช่ไหมล่ะ เบื่อไม่ต้องดูแค่นั้นแหละ ดูช่องอื่นไป ผมอยากตัดไม้ให้ดูอ่ะทำไมฮะ ทำฟาร์มเอเมอรัลนี่แหละ ช่องทางการหาเงินหลักเว้ยอ้าวกล้าตอดนะกูเหรอ นี่แน่ดูตัดไปจ้ะขวา คนไปดูช่อง YouTube ผมบ้างได้ไหมอะติดตามด้วย สัตว์ โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โตโตแล้วไม่ก็ เฮ้เฮ้บอย ปลูก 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 ปลูกโอ้มาต้นไม้หมด โอเคทุกคนว่าเดี๋ยวมาโตสวยงามมากๆเลยโอ้ my god คนปลูกต้นไม้ทุ่ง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 บ้างไหม ไม่ดีไม่ดี ทุกคนช่วยตอบผมได้ไหมอะถ้าผมไลฟ์สดไหมครับใครจะดูเปล่า ตอบกูมาไอ้สัตว์อย่างเงี้ย เอามาอุ้ยกูตรวจมา เอามา ไลฟ์สดไหมครับมีใครดูเปล่า รู้เปล่า เอามาดิ อือหือ โอ้โอเค ตรงนี้เออนี่แหละประมาณที่ดี เออไม่น่าขัดใจ ก็ไปแต่ที่นี่นะทุกคน ตัดทิ้ง อู้ นี่คนแม่งน่าโคตรน่าขัดใจอ่ะ แม่งลงนะ ตัดทิ้งต้องตัดทิ้งแล้วคน ต้องตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งแม่งเลยเนี่ย โอ้โห แม่งก็ยังโคตรขัดใจทุกคน ไม่มีคนเอามาปลูกไว้จริงๆด้วย แม่งโคตรไร้สาระ เอาปลูกเหี้ยอะไรเนี่ย ปลูกไว้เหี้ยมาก ไม่ยอมรับมันอะ ปลูกคุยอะไรเงี้ย เออแม่งตัดได้หมดอีก ไม่สนอะ น่าจะไม่หมดนะทุกคน ขวานมันน่าจะระเบิดก่อน ข้างแม่ง นี่ไงแม่งพังมาหน้าต่อตากูเลย เยี่ยมจริงๆ ไอ้ขวานเวท จะไล่ ฮิฮิ โอเคให้มือตัดแล้วแหละ จบจบ โอ้ยเจ็บมือเว้ย เจ็บมือ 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 วันนี้น่าจะเล่นได้ประมาณสักหนึ่งวันได้นะเนี่ย นี่หมดแล้ว เฮ้ยสองวันได้อยู่ สองวันได้อยู่ คลิปนี้สองวันได้อยู่นะ ถ้าไม่ขี้เกียจเล่นไปสักโกนนะ สองวันได้แบบชิวๆอยู่แล้ว คุยเลมคุยเหล็กคุยเหล็ก คุยเหล็กคุยเหล็ก เจียดหยอเจียดหยอเจียดหยอตามเดิม เกบ้าน เกบ้าน เนี่ยดูคนดู คนดูดูฉายาเกบ้านไว้เนี่ย เนี่ยคนดู ดูแม่งดิ แม่งห่อห่อ ห่อห่อ ห่ออยู่นั่นแหละ ทุกคนดู ยังดูเลย ดูไม่ทำตัว โทษทุกคนครับผมขอเช็คเสียงแป๊บ ผมวางที่เปลี่ยนที่วางใหม่ เช็คเสียงก่อน ฮัลโหล โอเคคนเสียงดี ไม่มีปัญหา ฮ่อฮ่อ โอเคทุกคนเราได้เอ่อแม่งไม่จะดิ ช่างแม่งสัตว์ นี่ ได้ไม้หมดเลย นี่มันไง ใช่ป่ะเฮียนั้นอยู่ไหนเอ้านี่ไง โอ้ยขอบคุณที่ลดราคาให้แต่ทีหลังไม่ต้องนะชอบ ไม้หมดบนเว้ย นี่คนไม่ต้องลงถ้ำอ่ะ ก็มีรวยได้เป็นไง ผมไม่อยากลงถ้ำหรอกแล้วโกทุกคนจะเบื่อ เบื่อแล้วนี่แม่งเฮี้ยใครจะสาด ผมไม่ลงหรอกถ้ำอะไรนั่นอ่ะ ทำแค่นี้ก็พอแล้ว อืม ตูตูตูโอ้ เขาไม่ยอมขายให้ผมเลยต้องรูดมาสู้เขา ไอ้คู่ไง โอ้ไม่รอดมีเยอะมากแล้วทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าไปลงถ้ำไปดูเลยเนาะตามนั้นแหละ ผมน่าจะเล่นให้ดูสองวันได้อยู่นะ ได้อยู่แหละเออได้อยู่แหละให้ผมดิ นี่เย้ เจนนะโอ้ยมันยังมากูอีกแล้วเหรอ ออกไปไป ไปแกโอ้ยเอากันเลยตบตุบตบตบตบออกไป อืม ทำอะไรต่อเลยครับทุกคน โอ้ โอ้ อืมตกทำไมวะ เอานอนดิ นอนไม่ได้ด้วยอีเนี่ย เออใช่ทุกคนแต่ก็ไม่ทำอะไรแล้วไปลงถ้ำกันดีกว่า พูดถึงไปลงถ้ำดีกว่า ช่างมันเถอะลงถ้ำกันดีกว่าทุกคน นี่แหละไม่ต้องลงถ้ำไหนไกลถ้ำเพื่อนผมไม่ละจบ มันมีอาหารหนึ่งแตกได้อยู่ ชิวๆอยู่แล้วเราต้องการเหล็กครับทุกคน โอ้ ทุกคนคิดว่าเพื่อนผมมันใช้อะไรโกงๆไหมครับคุณดู ผมว่าเหมือนเพื่อนผมมันใช้อะไรแปลกๆเลยนะ ถ้ำมันขุดลอดถ้ำแปลกมากอาจจะใช้เอ็กซเรย์ก็ได้นะทุกคน ผมว่ายังไงมันก็ขี้โกงอ่ะทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะบริสุทธิ์ใจให้ผมขนาดนั้นอ่ะ เราขุดลงไปลึกๆเลย ผมบริสุทธิ์ใจนะเล่นอ่ะ นะผมบริสุทธิ์ใจแค่นั้นแหละ แบะยาวๆทุกคนเบื่อก็เบื่อไป ผมไม่เบื่อ ดังนั้นจบ อืม ไปเลย แล้วพี่ เอา อ้าว เอาแม่ง เจอเยอะด้วย ไม่สนใจละพีทยังไม่จำเป็น โอเคตอนนี้อยู่ชั้นสามสิบ แม่งอีกไกลครับคน ไม่อยากขุดแบบสคริปต์มาเท่าไหร่เลยอะ อืมอืม ลงต่อลงต่อ อืม เฮ้ยผมไม่ค่อยพูดอะไรมากเพราะว่าโอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ใช่ ทุกคนคิดเหมือนผมไงถ้ำไงครับทุกคนเหล็กเต็มเลยครับทุกคนโอเคเราเจอเหล็กแล้วครับทุกคน ดีเลยดีเลยดีเลย เราใช้ดินต่อไปเลยเนี่ย ผมดู เข้าไปมา เมื่อเราพยายามจะเป็นดี ไม่เมื่อผมต้องการเป็นดีมาทุกคนผมอยากเป็นดี แบบโชว์สกิลการต่อบอกแบบโคตรเทพไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไปทำไมเนี่ยอยากตายเนี่ย เพื่อ เจอก้อนเหนียวต้องให้เถอะนะ นี่ฐานทุกคน อุ้ยมีบหลวง ทำเฮี้ยมาก ตามมาเถอะทุกคน เราก็ได้เหล็กกันนะ นอนลาลาลา โอ้คนเหล็กเยอะมาก ใช่ ไม่ค่อยพูดเยอะ ขี้เกียจพูด โอ้ เหล็กได้ต้องสิบเจ็ดเลยนะทุกคน เยอะมาก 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 ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ อุ้ย เยอะ อู้หู แม่งโคตรน่ากลัวเลย เกลียดทำอย่างนี้มาก เฮ้ย โอ้ my god อุ้ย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  เสียง creeper อยู่ตรงไหนครับทุกคน อุ้ย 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 ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย แม่ง creeper ตกผมผวาเลยนะทุกคน โอ้โห creeper ตกทีผวา creeper ตกทีมีผวาทุกคน ตกใจจริงนะน่ะ ไปคน โอ้ ช่างแม่งเด็กตรงนั้นอะ เฮ้ย โอ้นี่เสียงอะไรครับผม ทางแม่งตันครับทุกคน รอแล้วครับทุกคน ว่าเรากลับไปดีกว่า เราไม่ต้องเอาอะไรมาก เราอยู่รอดก็พอแล้ว ผมไม่ค่อยพูดอะไรมากนะไอพีนะ เพราะว่าขี้เกียจพูดมากเลย อัดดึกมากแล้วนะ อืม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ทำขนาดนี้ไม่กดได้กูร้องไห้ยิ่งละ ดูเดี๋ยวทุกคน แม่งตกยังไงวะเลย ทำเตาเผาเหล็กกันทุกคน มาทำเตาเผาเหล็กเลยดีกว่า อ้าว เออใส่ผิดดีกว่าไอ้เหี้ย ไง วางโคตรขัดใจใช่ไหมล่ะ นอนได้เปล่าวะ นอนไม่ได้ด้วย เสร็จลาลาลา อืมฮึ <coughs> เอ้าบ้านข้างบ้านเรามีอ้อยด้วยทุกคน หรือว่าเป็นเรื่องอย่างนี้มาก ทำฟาร์มอ้อยเดี๋ยวทุกคน ว่าเป็นเรื่องที่ดีเราทำฟาร์มอ้อยอ่ะทุกคนมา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  มามามาดีมีดินอ่ะทำมากเลยดีกว่า และตัวบรลักด้วย ทำอย่างนี้เลยเนี่ยเออนะสวยๆเนี่ย นี่ยังไงการทำแบบคนมืออาชีพ ไม่กูเลยจม แปะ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  แอม ไม่พอ ช่างแม่งเฮ้อะ โตเร็วๆนะ โอ้ยขอเสียยังสัตว์ เย้ ยังโอเคเย้ เย้ เสร็จแล้ว เปล่าเปล่าเปล่า โอ้ยมันมืดจังนะว่ามันมืดแล้วนะ ไม่นอนไม่ได้สัตว์ เยอะจังเลย <sighs> รู้สึกง่วงแล้วสิทุกคน ควยเหล็กมาเป็นควยเหล็ก อุ้ย เดี๋ยวได้ไงวะ โอ้ฝนดังตกตกจริงจริงมาอยากจริงจริงเหี้ยเลยเนี่ย จริงจัง เย่เสร็จแล้วทุกคน ต้องนำเตาเผาเหล็กเร็วทุกคน ไหนมันยังไง แปะ แม่เป็นไงวางไม่ตรง ตรงนี้บอกว่าวางวางวาง ช่วงมันมืดแล้วทุกคน ใช่ทุกคน ซีซั่นนี้กำลังจะจบลง ครับ มันกำลังจะจบลงแล้วนะครับทุกคน ครับโอเคครับทุกคนมันใกล้จะจบลงแล้ว ต้องเสียใจด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมเล่นต่อให้ เออ มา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  ไม่เอา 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 โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ต้องลาไปก่อน เพื่อนก็ไม่ว่างเหมือนเดิม โอเค บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆ ไปละ บ๊ายบาย บายบาย